แนวทางประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่คู่นี้อยู่กันที่นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ คู่แรกนะครับเป็นนอร์แกนแลนด์เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนโบโดกลิมนะครับโบโดกลิมเกมนี้เนี่ยผมมองหนึ่งลูกวันนี้มีมีแน่ลุ้นลูกสองได้เลยฟันธงต่อโบโดกลิม คู่ที่สองทรอมโซเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนวาเรเรนกานะครับผลงานถ้าดูกันในลีกจริงๆทรอมโซยังดูดีกว่าเหนือกว่าแถมเล่นในบ้านเกมนี้คิดไม่ยากฟันธงต่อทรอมโซ คู่ที่สามสตอมกรอสเซตเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนชับบอกคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ได้สูงตลอดเกมนี้มองว่าทะลุสามฟันธงสูงสามลูก ส่วนคู่สุดท้ายนะครับไฮไลท์เลยโมผลงานค่อนข้างเยี่ยม เอส เค บรานเนี่ยนะครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเกมนี้ต้านเจ้าบ้านไม่ไหวแน่ๆฟันธงต่อโมสี่คู่นี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ